เอาละครับวันนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ว่าไง โอ้ฝนตกแล้วยังนอนเฝ้าที่สับอาหารเลย อ่ะนอนอยู่ตรงนั้น วันนี้ฝนตกใหม่ต้องบำรุงพิเศษหน่อยนะครับ นี่ครับว่านชักมดลูกที่ไปหาซื้อมานะครับ หัวละ20 บาทนะครับนี่ครับ โอ้โห มีดฟันยังหลอเลยมีดยังหลอเลย แค่นี้นะครับ อ้าวมีดอยู่ในนี้ด้วยอ่ะใส่ลงไป เหลือไว้หัวหนึ่งนี่ครับใช้ได้ หลายมือนะครับ แล้วก็นี่ <laughs> อุ้ย
เมื่อกี้ลืมสับให้มันเล็กนะครับพอเราตำไปมันจะลื่นนะครับมันเลยไม่แตก
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะไปผสมกับ ไอ้ที่เราต้มแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เอายาบำรุงมานะครับที่เราต้มแล้วเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องทำแบบนี้นะครับ หนึ่งคือไก่ผมเนี่ย ผมไม่ใช้วัคซีนนะครับผมเลยต้อง บำรุงและก็ ใช้วิธีแบบโบราณรักษาพวกเขาไม่ว่าจะเป็นแผลในกระเพาะอาหารต่างๆนะครับ ซึ่งมันขาดไปตัวยาหนึ่งก็คือ มหาจักรพรรดินะครับซึ่งมันหาไม่ได้นะครับผมไปดูตามร้านแล้วก็ เขาไม่มีขายนะครับซึ่งหายากหาซื้อยากนะครับ แล้วก็ มาแค่หนึ่งแก้วนะครับ เทเข้าไปในครกนี่แหละ น้ำที่เหลือก็เดี๋ยวจะไปซื้อกระปุกมาใส่ใหม่ ไคโตซานไม่ต้องผสมแล้วนะครับ คือพักไคโตซานกับไวตาเรสหรือไบโอต้องพักนะครับ เทน้ำเปล่าเติมไปอีก1ขัน หอมฉุยเลย แล้วก็ทำการคนเหมือนเดิม โอ้โหกะละมังก็ทะลุแล้ว ไม่รู้ไปโดนอะไร เดี๋ยวสงสัยต้องเปลี่ยนกะละมังใหม่ เดี๋ยวมีเรื่องหนึ่ง คุยนิดนึงบางคนถามว่าพ่อซูมทำไมไม่ใช้กากน้ำตาลนะครับ นี่ครับกากน้ำตาลเห็นไหมครับ ผมซื้อมา จะ2 ปีแล้วครับนี่ <laughs> ไก่ผมไม่กินไก่ผมไม่ชอบนะครับ ผมเลยไม่ให้กินนะครับ เมื่อไก่เขาไม่ชอบก็ไม่ต้องให้เขากิน ด้วยเอาไปด้วยนะครับ ไม่ต้องคลุกแล้วเดี๋ยวให้เขากินแบบนี้เลย เปลือกแตงโมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปในเล้านะครับ มา นี่ครับคว่ำให้หมดนะครับ อาหาร จะไปให้ข้างในเลย โอ้ไม่มีที่วาง เดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยวต้องจับลูกไก่ไปรังอนุบาลครับไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับเนี่ย คือไม่ได้แล้วนะครับต้องเอาไปไว้ในรังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกไก่ตายหมดนะครับ ไฟยังเปิดอยู่นะครับ เอาไว้กับแม่ไม่รอดนะครับ เมื่อเช้าก็ไปแล้ว2ตัว เหงื่อออกเหมือนกันนะ เหงื่อออกเหมือนกันนะเนี่ย พัดลมหมุน เดี๋ยวตู้เป็นยังไงบ้าง ลูกเป็ดพร้อมจะออกได้แล้ว เดี๋ยวเอาชุดที่อยู่ฝั่งนี้ออกเลยนะครับเอาละครับวันนี้เปิดไฟไว้ทั้งวันนะครับอนุบาลนะครับแต่ว่าลูกไก่พร้อมที่จะเอาออก มีเป็ดตัวหนึ่งด้วย นี่ครับ ลูกเป็ด ใช้ได้แล้วแข็งแรงแล้ว โอ้เมื่อกี้คันมากนะครับ คันกับว่านชักมดลูกนะคันนะครับ คือ ว่านสรรพคุณของว่านชักมดลูกก็คือเขาจะซึมซับเร็วมากนะครับ ขนาดมือเนี่ย ขนาดมือนะครับ แค่จับอาหารที่ผสมไปกับอาหารนะครับที่ผมผสมไปกับอาหารเนี่ย มันซึมเหมือนกับว่า มันยุบยิบยุบยิบนะครับมันยุบยิบยุบยิบเหมือน มันซึมเข้าไปในผิวหนังนะครับ มันซึมเร็วมากซึ่งมันดีต่อไก่นะครับ ดียังไงหมายถึงว่าเวลาไก่เขาอะไก่ที่อยู่ในเล้าไม่ใช่ลูกไก่ตัวนี้นะลูกไก่ผมจะไม่ให้กินนะครับยังไม่ให้กินนะครับ ก็คือว่า เวลาไก่เขาเริ่มมีอาการคันลูกตานะครับแบบที่ผมให้ดูเมื่อเช้านะครับเขาจะเอาขาของเขาเนี่ย เอาขามาเกาตา เดี๋ยวต้องทำให้เห็นภาพเนาะ เดี๋ยว ต้องทำให้เห็นภาพคือเขาจะเอาขาเนี่ยมาเกาตาจึ๊ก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 แบบนี้ครับ เชื้อโรคที่เขาเดินนะครับซึ่งพื้นมันชื้นแฉะนะครับเชื้อโรคจะติดกับขาเนี่ยครับเวลาเขาเกาตาระคายเคืองตาเขาจะเอามาเกาเกาเกาปุ๊บ มันจะทำให้เขาเป็นโรคตาบวมนะครับ ถ้าไม่ใช้พวกนี้นะครับ ก็จะเกิดอาการตาบวมนะครับ แล้วก็การใช้ว่านนะครับเวลาเขาจิกอาหาร จิกจึกจึกจิกอาหารจึกจึกไปนะครับพวกสมุนไพรพวกนี้ครับ มันจะเลอะมาถึงตรงนี้ถึงขอบตาตรงบริเวณปากจมูก มันจะช่วยซึมซับเข้าไปสู่ ผิวของไก่นะครับ และจะทำให้เขารักษาได้นะครับเร็วนะครับนี่แหละสิ่งที่ผมทำนะครับ เอาละ <laughs> เอาลงแล้ว เดี๋ยวต้องจุ่มน้ำด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับทั้งเป็ดทั้งไก่ เอาตัวนี้ เป็นอะไร อ๋อ เอา ตัวนี้ขาลื่น นี่ แต่ว่าเขาก็เดินได้วิ่งได้นะฮะ เดี๋ยวลองไว้ตรงนี้ดู ลองไว้ตรงนี้อ่ะเป็นไงบ้างเอา เหมือนจะขาทางแต่ไม่ทาง <laughs> เป็นยังไงนี่ อ่ะก็ยืนได้บางครั้งเขาก็ขาทางเอานี่เอานี่ครับ ลูกไก่จะเอาขามาเขี่ยตาแบบนี้นะครับ เอาละครับไปแล้ว
ไฟต้องเปิดไว้แบบนี้ทั้งวันนะครับผมเร่งไฟอยู่ที่30 วัตต์นะครับ
เอาละไปแล้วเอาเครื่องร้อง เอาลืมปิดโอ้โหชุลมุน จะไปทางนู้นแต่ลืมทางนี้ ไม่ว่ากัน เอาครับเสร็จแล้วครับ ตู้เพี้ยนอีกแล้ว นี่ครับเพี้ยนแล้ว เมื่อเขาเพี้ยนต้องปิดเครื่อง ตรวจดูนะครับ นี่ครับเจอแล้ว น้ำหมด เติมน้ำ ปิดตู้เปิดเครื่อง โอ้ลดเร็วมากเลย35 36ลดมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ นิ่งตรงไหนเนาะไม่นิ่งเลย เอาละครับ เมื่อเขาลงถึง00นะครับ เดี๋ยวเขาจะเริ่มเซตระบบใหม่นะครับมันเป็นระบบอัตโนมัติของเขาเองนะครับ แต่ว่าจะใช้เวลาหน่อยนึง ถ้าเราไม่ทำอะไรก็เดี๋ยวเขาจะเซตระบบเองนะครับ นี่ครับเวลาเขากินอาหารนะครับ เขาจะจิกแบบนี้ มันจะติดทั้งปากขอบปากขอบตาเขาจะ คืออาหารนะเศษอาหารนะครับ คือเศษอาหารนี้ที่ผมผสมเป็นว่านไปแล้วนะครับมันจะซึมนะครับ นี่แหละ มันจะซึมเร็ว มันเป็นการรักษาที่ดีนะครับเอาละ สายแล้วเดี๋ยวไปซื้อกระปุกน้ำ ตัวนี้เริ่มดีขึ้นแล้วโดนแดดเริ่มดีขึ้น เอาละครับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับเมื่อเขาเริ่มเซตระบบนะครับ นี่ครับ ความร้อนยังไม่ถึง 37.7 เลย 37.5 นะครับ แต่อุณหภูมิความชื้นนะครับ เกินไปเยอะ อุณหภูมิความชื้นเกินไปเยอะนะครับเราต้องทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเปิดรูนะครับนี่เลย นี่ครับ ต้องเปิดรูอีกทีหนึ่ง รอสักพัก ก็จะปกติเหมือนเดิมนะครับ ที่ร้านปานุก็จะมีพวกนี้ครับไบโอนะครับ20 บาทนะครับก็คือ ไบโอจะทำให้ ไก่ของเราเนี่ย สุขภาพดีแล้วก็มีภูมิต้านทานต่อโรคนะครับแต่ว่าจะแพ้ แต่ว่ามันจะแพ้ ไวตาเรตนะครับ ไวตาเรตปกติก็ สั่งปานุไว้ให้เอามาขายนะครับก็ไม่รู้อยู่ไหนวันนี้นะครับ ก็จะมีถ่ายพยาธินะครับ ถ่ายพยาธินี่ครับเดือนหนึ่งเพื่อนๆก็ถ่ายเป็ดไก่ของเรานี่ครับ เดือนละครั้งก็ยังดีครับเนี่ย15 บาทเองนะครับยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ มีอีกหลายอย่างมากนะครับสำหรับเป็ดไก่นะครับ อันนี้ ผมมองไม่เห็นนะครับไม่ได้ใส่แว่น แล้วก็มีพวกนี้ ก็คือ ไก่ป่วย ไก่ขี้เขียวขี้ขาวนี่ครับอันนี้นะครับผสมกับ ไบโอนะครับสองอย่างผสมกันกับไบโอนะครับแล้วก็คลิป ที่ทำไว้ ที่ไปดูที่บ้านกะโลงนะครับก็มีนะครับ คุณป้าอะไรนะที่ใช้นะครับ ไปใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็มีสำหรับไก่ของเรา คือยาสำหรับไก่นี่ครับนี่ครับนี่คือไวตาเรตนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ
วิตามิน
เป็นวิตามินซึ่ง ส่วนผสมจะเยอะกว่าไบโอนะครับเพื่อนครับ ส่วนผสมจะเยอะกว่าไบโอนะครับปกติเมื่อก่อนที่จะมีไวตาเรตเนี่ยผมจะใช้ไบโอนะครับแต่พอ สั่งไวตาเรตมาใช้นะครับ ก็ติดใจไวตาเรตนะครับ
กำจัดไรได้นะ แป้ง
ไหนนี่มันของหมานี่
ได้กำจัดได้จิบจัดมดจัดไรไก่ได้โรยในรังถ้าคน
ไม่เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงเรา
ไม่
ไม่เป็นนะ
ก็หมายัง หมาแมวยังใช้ได้
อันนี้เป็นยังไง
แป้ง
โอ้ไม่มีโต๊ะนะครับ
35 บาท
วันนี้ไม่มีโต๊ะรีวิวนะครับเพื่อนครับก็เล่นอย่างนี้เลยนะครับ ครับก็คือวันนี้ก็นะครับเฉพาะ ยาสำหรับที่เราใช้ในเล้าไก่นะครับ
175
ที่เกี่ยวกับไก่ของเราเลี้ยงนะครับ แต่ส่วนพวกหมูก็มีนะครับ พวกหมูพวกควายอะไรเนี้ยบำรุงมีหมดนะครับ แล้วก็ทั้งยาฉีดยาหยอด ไก่นี่ครับแบบนี้นะครับก็ขวดละ120 บาทนะครับแบบนี้นะครับไปหยอดไก่นะครับ ก็มีหลายชนิดนะครับ ไวตเรตเหลือ ไวตเรตใกล้จะหมดแล้วมั้งเนี่ย เห็นเหลืออยู่ซองเดียว
ได้มาร้านมาเก็บกวาดร้านก่อน
เองแกะอันนี้ให้หน่อยวะ เนี่ย แล้วมาจองจงกรมทำไมเยอะแยะ
เอาข้างในใหม่ก็ได้ไม่ยากอะไร
เอาใหม่มา
ใช่จะได้ไม่ต้อง ใหญ่
ทำอะไรนั่น
ทำน้ำจ้ะ
เอาน้ำตก <laughs> วันนี้เดี๋ยวมาเอากระปุกไปเพิ่มนะครับ วันนี้ยายไม่อยู่อยู่กับสาวเจี๊ยบ นี่ครับไข่ก็ถ้าไม่มีที่ขายก็เอามาตรงนี้นะครับไม่ยากเลยของผมนี่ แต่ของกินในตู้เยอะนะเนี่ยเดี๋ยวต้องจัด <laughs> ก็บางครั้งก็ มาช่วยเขาแบกอาหารอยู่นี่แหละครับงานพิเศษ หลายที่ นี่ของหน้าร้านผมไม่เอานะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของใหม่ <laughs> นี่ไงอันนี้ไง
มันไม่มีฝาไงพี่เนี่ยไง
อ๋อ อุ้ยนี่บุบแล้วอ่ะ
มันอยู่ที่การขนส่งมันแต่มันแลกได้
เหรอ
แลกที่ร้านเอา
คือผมมาอยู่ที่ร้านนี้ก็คือ ผมอยากได้อันไหนผมก็เอาอันนั้นเลย <laughs> อันนี้เท่าไหร่เจี๊ยบ
65จ้ะ
15 บาท
66
อ๋อ65แหม เรา
5 บาท
ก็นึกว่า15 บาทเราตกใจเลย วันนี้ก็ให้ยายไปเอาไอ้ไวตาเรตอะยายได้ไปเปล่า อ้าวยายไปประชุมบอกให้ไปเอาของก็ไม่เอาก็ไม่ไปเอา ในเรื่องของการเลี้ยงไก่นะครับก็คือยายนี่แหละตรงนี้ก็จะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ อย่างไข่นี่ ก็เอามาลงได้ ไม่ยากเลยสำหรับผมนะครับ
ไปประชุมยังเพิ่งว่างวันนี้แหละเพิ่งได้มาอยู่ร้าน
อ๋อนี่สาวเจี๊ยบก็ว่างวันนี้ยายไม่อยู่
ใช่ติดประชุมพอดี
ผมเองก็ไม่ว่าง ข้าวยังไม่ได้กินด้วย
ไม่ว่างเกือบ10 วันนะไม่ได้มาร้าน
วะ โอ้สาวเจี๊ยบไม่ได้มาร้านตั้ง10 วัน ผมพอเห็นยายนั่งเบลอๆอยู่คนเดียว อ๋อเขาไปงานบวชกันหมด อยู่ร้านก็แบบนี้นะครับ ลดหุ่นไปในตัว
ได้
เห็นแต่อย่างนี้นะแรงเยอะนะเนี่ย แรงพอๆกับ ที่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนั่นแหละครับ <laughs> เย่ถ้าร้านอื่นไม่กล้าพูดแบบนี้อันนี้เป็นร้านเราเองนะครับ ร้านเพื่อนๆนะครับเป็นเพื่อนๆผมเอง นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก เราต้องรีบนะครับ สาวเจี๊ยบนิดนึงนะครับสาวเจี๊ยบก็เลี้ยงเหมือนกันเพราะว่าสาวเจี๊ยบบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าไงนะถ้าฝนตกมา ฝนตกแรกมา
ตกแรกกับของเนี้ยมันไก่ปล่อย ไก่ปล่อยมันจะไม่เป็นไร เพราะภูมิต้านทานมันเยอะกว่าไก่ให้อาหารไง
ใช่ใช่นี่แหละ
ขังมันจะ
คือสิ่งที่ผมต้องทำนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงไก่เยอะเราต้องระวังนะครับ นี่คือสาวเจี๊ยบเข้าใจในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นไก่ที่ รับปล่อยธรรมชาตินะครับเขาจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าไก่ที่เราเลี้ยงเนี่ยครับ ถ้าลองฝนตกแรกมานี่ระวังแน่นอนครับ เป็นโรคตาบวมนะครับ อ่ะ วันนี้ผมไม่ได้อยู่ช่วยนะครับให้เขาทำเองอยู่คนเดียวนะครับ ก็โอ้ ตรงนี้ ก็คลิปนี้ก็ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับรอดูต่อไปนะครับ